กรุณากดติดตามช่อง Prime Tech 6 และเปิดการแจ้งเตือนตั้งแต่ตอนนี้ เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากพวกเรา ช่อง Prime Tech 6 เป็นช่องที่นำเสนอข่าวสารสมาร์ทโฟน แกดเจ็ตและนวัตกรรมใหม่ๆในปีล่าสุดอธิบายเข้าใจง่ายเน้นข้อมูลจริง และช่วยให้ผู้ชมตัดสินใจก่อนซื้อได้อย่างมั่นใจ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับมือถือรุ่นใหม่แห่งปี 2026 อย่าง Oppo Reno 11 Pro 5G ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในตลาดสมาร์ทโฟนระดับกลางถึงพรีเมียม ด้วยการออกแบบที่สวยหรูทันสมัยตามสไตล์ Reno ตัวเครื่องบางเบาจับถนัดมือวัสดุที่ใช้ให้ความรู้สึกพรีเมียมตั้งแต่แรกสัมผัส ด้านหน้ามาพร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาดใหญ่ความละเอียดสูงสีสันสดใสคมชัดรองรับอัตรา refresh rate สูงทำให้การเลื่อนหน้าจอการเล่นโซเชียลและการเล่นเกมลื่นไหลอย่างเห็นได้ชัด ขอบจอโค้งเล็กน้อยช่วยเพิ่มอรรถรสในการรับชมคอนเทนต์ และยังช่วยให้ตัวเครื่องดูหรูหรามากยิ่งขึ้น ในส่วนของประสิทธิภาพ Oppo Reno 11 Pro 5G มาพร้อมชิปเซ็ตประมวลผลรุ่นใหม่สำหรับปี 2026 ที่เน้นทั้งความแรงและการประหยัดพลังงาน ใช้งานทั่วไปได้อย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเปิดหลายแอปพร้อมกันสลับแอปไปมาหรือเล่นเกมกราฟิกหนักก็ทำได้อย่างสบาย แรมขนาดใหญ่ช่วยให้การทำงานแบบมัลติทัสราบรื่น ความจุภายในให้มาอย่างจุใจรองรับการเก็บรูปวิดีโอและแอปจำนวนมากโดยไม่ต้องกังวล ระบบปฏิบัติการ ColorOS เวอร์ชันล่าสุดทำงานบนพื้นฐาน Android รุ่นใหม่ อินเทอร์เฟซสวยงามใช้งานง่ายมีฟีเจอร์อัจฉริยะมากมายที่ช่วยให้ชีวิตประจำวันสะดวกขึ้น เช่นระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะโหมดปกป้องสายตาและการปรับแต่งหน้าจอที่ยืดหยุ่น กล้องถือเป็นจุดเด่นสำคัญของซีรีส์ Reno และ Oppo Reno 11 Pro 5G ก็ไม่ทำให้ผิดหวังกล้องหลังความละเอียดสูงมาพร้อมเลนส์หลักที่พัฒนาขึ้นใหม่ ถ่ายภาพได้คมชัดสีสันเป็นธรรมชาติเก็บรายละเอียดได้ดีทั้งกลางวันและกลางคืน เลนส์เสริมช่วยให้ถ่ายมุมกว้าง ภาพบุคคลและภาพซูมได้อย่างหลากหลายโหมดถ่ายภาพกลางคืนพัฒนาขึ้นให้สว่าง ชัดลด noise ได้ดีขึ้นกล้องหน้าความละเอียดสูงตอบโจทย์สายเซลฟี่และสายวิดีโอคอล ภาพดูเป็นธรรมชาติผิวสวยไม่หลอกตาพร้อมโหมดปรับแต่งที่ใช้งานง่าย ด้านวิดีโอรองรับการถ่ายความละเอียดสูงพร้อมระบบกันสั่นที่ช่วยให้วิดีโอนิ่งและดูเป็นมืออาชีพมากขึ้น ไม่ว่าจะถ่าย vlog หรือคลิปสั้นลงโซเชียลก็ทำได้สบาย แบตเตอรี่ของ Oppo Reno 11 Pro 5G ให้ความจุที่เหมาะสมกับการใช้งานตลอดวัน ใช้งานทั่วไปได้ยาวนานโดยไม่ต้องชาร์จบ่อย และยังรองรับระบบชาร์จเร็วประสิทธิภาพสูง ชาร์จเพียงไม่นานก็สามารถกลับมาใช้งานต่อได้ทันที เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่ที่ต้องการความรวดเร็ว การเชื่อมต่อ 5G ช่วยให้การใช้งานอินเทอร์เน็ตเร็วแรง ดาวน์โหลดและสตรีมมิ่งได้อย่างลื่นไหล รองรับ Wi-Fi รุ่นใหม่และบลูทูธเวอร์ชันล่าสุดเพื่อการเชื่อมต่อที่เสถียรและประหยัดพลังงาน ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มทั้งสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอและระบบจดจำใบหน้า ทำงานรวดเร็วและแม่นยำ Oppo ยังใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เช่นคุณภาพเสียงลำโพงให้เสียงดังชัดเหมาะกับการดูหนังฟังเพลงแอร์และเล่นเกมฟีเจอร์ซอฟต์แวร์เสริมช่วยปรับแต่งประสบการณ์การใช้งานให้ตรงกับผู้ใช้มากขึ้น โดยรวมแล้ว Oppo Reno 11 Pro 5G เป็นสมาร์ทโฟนที่ตอบโจทย์ทั้งด้านดีไซน์ ประสิทธิภาพกล้องและการใช้งานในชีวิตประจำวันเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหามือถือรุ่นใหม่ในปี 2026 ที่ครบเครื่องใช้งานได้นานและคุ้มค่ากับราคา หากคุณสนใจรายละเอียดเชิงลึกการทดสอบใช้งานจริง และเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นๆ อย่าลืมติดตามรับชมคลิปเต็มจากช่อง Prime Tech 6 และขอฝากกดติดตามช่อง Prime Tech 6 อีกครั้งตอนท้ายคลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานำเสนอรีวิวดีวิวดีแบบนี้ต่อไปในอนาคต